สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เมื่อสันฟันธงลิเวอร์พูลจ่อน็อกอาร์เซนอลปิดจ็อบแชมป์พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้หากเงื่อนไขเป็นใจ พอเมื่อสันนะครับกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาจุดประเด็นร้อนสะเทือนวงการชี้ชัดว่าการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจจบสิ้นลงอย่างไม่เป็นทางการในสุดสัปดาห์นี้หากหงส์แดงลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเก็บชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซได้และอาร์เซนอลพลาดท่าบุกไปพ่ายนิวคาสเซิล หงส์แดงทะยานฟ้าปืนใหญ่ฟอร์มสะดุด ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอ สล็อตกำลังร้อนแรงเกินต้านโดยการออกสตาร์ทสุดเพอร์เฟกต์กวาดชัยชนะห้านัดรวดตอกย้ำสถานะเต็งหนึ่งและแชมป์เก่าอย่างสมศักดิ์ศรียิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังเป็นผู้กุมความได้เปรียบโดยตรง หลังเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เซนอลมาแล้ว หนึ่งศูนย์ ในสัปดาห์ที่สาม ในทางตรงกันข้ามทัพปืนใหญ่ของมิเกลอาร์เตต้ากลับออกตัวได้อย่างน่าผิดหวังและสุดสัปดาห์นี้พวกเขากำลังจะเจอบททดสอบสุดหินด้วยการบุกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์ครังเหย้าสุดอันตรายของนิวคาสเซิล คำทำนายสุดช็อกจบเฮหากหงส์ชนะปืนพ่าย ท่ามกลางสถานการณ์ที่แตกต่างกันสุดขั้วพอเมอร์สันได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลเขายอมรับว่าเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซคือบททดสอบที่ยากที่สุดแต่หากพวกเขาผ่านไปได้ผลลัพธ์จะรุนแรงมหาศาล ถ้าลิเวอร์พูลบุกไปชนะพาเลซได้พวกเขาจะทิ้งห่างอาร์เซนอลไปเป็นแปดคะแนนก่อนที่ปืนใหญ่จะลงเตะเมอร์สันกล่าวกับสปอร์ตสกีดา ดังนั้นหากลิเวอร์พูลชนะและอาร์เซนอลแพ้ในวันอาทิตย์ผมบอกได้เลยว่าการลุ้นแชมป์มันจบแล้วผมรู้ว่ามันฟังดูบ้าแต่อาร์เซนอลไม่มีทางไล่ทันแน่นอนแต้มที่ห่างกันถึงแปดคะแนนมันมากเกินไป แม้จะเหลือเกมให้ลงเล่นอีกสามสิบสองเกมก็ตาม สงครามจิตวิทยาบทพิสูจน์ที่แท้จริงแน่นอนว่าทุกอย่างยังเป็นเพียงทฤษฎีลิเวอร์พูลต้องมีสมาธิเต็มร้อยเพื่อจัดการกับภารกิจสุดหินของตัวเองให้สำเร็จเสียก่อนเพราะพาเลซคือทีมที่พร้อมล้มยักษ์ได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามหากหงส์แดงทำสำเร็จและคว้าสามแต้มอันล้ำค่าจากลอนดอนกลับมาได้มันจะเป็นการส่งแรงกดดันมหาศาลไปยังอาร์เซนอลโดยตรงก่อนที่พวกเขาจะลงสนามในบรรยากาศที่กดดันอยู่แล้วที่เซนต์เจมส์พาร์คนี่คือสุดสัปดาห์ที่อาจตัดสินแชมป์ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะบีบให้คู่แข่งต้องพังทลายด้วยมือของพวกเขาเองแฟนบอลทั่วโลกต้องจับตาดูว่าคำทำนายของพอลเมอร์สันจะกลายเป็นจริงหรือไม่ คีนฟันธงจุดตายหงส์ชี้แผงหลังเปราะบางอาจทำลิเวอร์พูลฝันสลายจวดแชมป์พรีเมียร์ลีก แม้จะทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงด้วยฟอร์มสุดเพอร์เฟกต์ชนะห้านัดรวดแต่รอยคีนตำนานปีศาจแดงได้ออกมาดับความฝันของเหล่าสาวกเดอะคัพด้วยการชี้เป้าไปที่จุดอ่อนร้ายแรงที่อาจฉุดให้ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตพลาดท่าอดป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในบั้นปลาย วิกฤตประกันหลังระเบิดเวลาที่รอวันทำงาน รอยคีนได้ออกมาส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนว่าปัญหาเซนเตอร์แบ็กที่มีจำนวนจำกัดคือหายนะที่รอวันเกิดขึ้นจริงความกังวลนี้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณหลังการสูญเสียโจวานี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งอนาคตไกลที่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นเอ็นข้อหน้าหัวเข่าฉีกขาดและต้องปิดเทอมยาวตลอดทั้งฤดูกาลการบาดเจ็บครั้งนี้ได้เผยให้เห็นรอยร้าวในขุมกำลังของหงส์แดงทันทีทำให้อาร์เนอร์สล็อตเหลือเซนเตอร์แบ็กอาวุโสใช้งานเพียงสามคนเท่านั้นคือเวอร์จิล ฟันไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยเกินไปอย่างน่าใจหายสำหรับการกรำศึกหนักตลอดทั้งฤดูกาล เจ็บอีกคนเดียวก็จบคำเตือนจากตำนานในการให้สัมภาษณ์ผ่านพอดแคสต์ Stick to Football รอยเคียนได้วิเคราะห์สถานการณ์ของทีมคู่ปรับตลอดกาลอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ผมอยากจะยกให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะแต่ผมยังมองว่าพวกเขาเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟไปอีกแค่คนเดียวจากอาการบาดเจ็บรับรองได้เลยว่าฟอร์มของทีมจะดิ่งเหวทันทีคำพูดของเคียนไม่ต่างอะไรกับการย้ำเตือนฝันร้ายในยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่ทีมเคยพังทลายไม่เป็นท่าเพราะวิกฤตนักเตะแนวรับบาดเจ็บพร้อมกันมาแล้วมันคือบทเรียนราคาแพงที่แสดงเห็นว่าการลุ้นแชมป์ที่ยาวนานนั้นขุมกำลังสำรองคือหัวใจสำคัญแม้ว่าณเวลานี้ลิเวอร์พูลจะยังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งแต่การสูญเสียเลโอนี่ไปได้เปิดแผลให้เห็นแล้วนี่คือภารกิจที่อาร์เนอร์สล็อตต้องบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบที่สุดเพราะหากมีผู้เล่นแนวรับหรือแม้แต่คีย์แมนคนสำคัญอย่างโมซาลาห์ต้องล้มเจ็บไปอีกคนสถานการณ์ที่สวยหรูก็พร้อมที่จะพลิกผันสู่หายนะและอาจส่งผลให้ถ้วยแชมป์หลุดลอยไปในที่สุด สัญญาณเตือนภัยสีแดงโรมาโน่กูรูตลาดการซื้อขายนักเตะฟันธงอนาคตโกนาเต้สุดมืดมนหงแดงส่อเสียฟรีให้กับเรอัลมาดริด ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเจ้าพ่อข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่แคมป์ลิเวอร์พูลโดยการอัปเดตสถานการณ์สัญญาณฉบับใหม่ของอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังคนสำคัญโดยชี้ว่าการเจรจายังคงยากสุดๆซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายว่าหงแดงอาจกำลังจะพ่ายแพ้ในศึกรั้งตัวครั้งนี้ ฝันร้ายที่แอนฟิลด์ภาพซ้ำรอยกำลังจะเกิดแม้ผลงานในสนามจะร้อนแรงชนะรวดห้าเกมในลีกนำเป็นจ่าฝูงแต่หลังบ้านของลิเวอร์พูลกำลังเกิดพายุเงียบเมื่ออนาคตของโกนาเต้กลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก และสถานการณ์นี้ก็กำลังทำให้บอร์ดบริหารหงแดงต้องหนาวหนาวร้อนร้อนภาพจำอันเลวร้ายจากการเสียนักเตะคนสำคัญอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ย้ายไปสู่เรอัลมาดริดกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งโดยเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนยืนจ้องตามเป็นมันอยู่ไม่ห่างพร้อมที่จะฉกตัวประกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสไปร่วมทีมแบบฟรีๆทันทีที่โอกาสมาถึง คำตัดสินจากโรมาโนการเจรจาสุดซับซ้อนโรมาโนได้เปิดเผยเบื้องลึกผ่านช่อง YouTube ของเขาชี้เห็นว่าสถานการณ์นี้ซับซ้อนเกินกว่าที่หลายคนคิด ชื่อของอิบรามาโกนาเต้ไม่เคยหายไปจากลิสต์ของเรอัลมาดริดโรมาโนกล่าวสถานการณ์ของเขามันซับซ้อนมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วความจริงคือสัญญาใหม่เกือบลุล่วงไปแล้วแต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปและตอนนี้การพูดคุยก็ยังคงยากเหมือนเดิม ลิเวอร์พูลพยายามอีกครั้งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่สำเร็จมันดูซับซ้อนจริงๆโรมาโนย้ำถึงปัจจัยสำคัญว่าเรอัลมาดริดคือทีมที่ชอบเซ็นสัญญากับนักเตะฟรีเอเย่นต์พวกเขาชื่นชอบในฝีเท้าของโกนาเต้และที่สำคัญพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับเอเย่นต์ของนักเตะด้วย นาฬิกากำลังเดินมกราคมคือเส้นตาย หากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปเมื่อถึงเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก โกนาเต้จะมีอิสระในการเจรจากับสโมสรใดก็ได้ในโลกและแน่นอนว่าเรอัลมาดริดคือตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะยื่นข้อเสนอสุดงามให้เขาพิจารณาการที่การเจรจายืดเยื้อและไม่มีความคืบหน้าใดๆมาเกือบหนึ่งปีเต็มเป็นสัญญาณที่น่ากังวลอย่างยิ่งและอาจบ่งชี้ได้ว่าหัวใจของอิบรามาโกนาเต้ได้เริ่มเอ็นเอียงไปทางถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบวแล้วก็เป็นได้เอ้ยบักเตเอ้ยมึงคิดมึงดีๆเด้อบักเตกูเป็นห่วงมึงอีหลี จรดปากกาถึงปี สองพันยี่สิบแปด สล็อตต้อนรับเอ็นกุมฮาสู่ทีมชุดใหญ่พร้อมชี้กุญแจสำคัญสู่การเป็นยอดนักเตะ อาร์เนอร์สล็อตนายแห่งถิ่นแอนฟิลด์นะครับออกโรงแสดงความเชื่อมั่นว่าลีโอเอ็นกุมฮาวันนี้คิดความเร็วสูงจะยังคงติดดินและไม่หลงระเริงไปกับชื่อเสียงหลังเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรโดยเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกของลิเวอร์พูลคือเกราะป้องกันความเหลิงที่ดีที่สุด อนาคตฝากไว้ที่แอนฟิลด์ ข่าวใหญ่ที่แฟนบอลหงแดงรอคอยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาลีโอเอ็นกุมูฮาปีกจรวดในวัย สิบเจ็ด ปีได้จรดประกาศสัญญาอาชีพฉบับแรกผูกมัดตัวเองอยู่กับสโมสรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลตอบแทนฟอร์มการเล่นอันน่าจับตามองและเป็นการประกาศว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายในทีมชุดใหญ่ สล็อตชี้ทางสว่างจงมองดูคนที่เก่งกว่า อย่างไรก็ตามกับอาร์เนอร์สล็อตได้สัมภาษณ์อย่างน่าสนใจโดยเชื่อว่าเขาไม่เคยกังวลว่าดาวรุ่งเจ้าของเสื้อเบอร์ เจ็ดสิบสาม รายนี้นั้นจะหลงทางเพราะที่ลิเวอร์พูลมีบทเรียนสำคัญรออยู่ สิ่งที่ดีที่สุดที่นี่คือเมื่อคุณก้าวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่คุณจะเจอคนที่เก่งกว่าคุณอยู่เสมอกุนซือชาวดัตช์กล่าวอย่างหนักแน่นนั่นคือสิ่งที่ทำให้ดาวรุ่งของเราติดดินมันทำให้คุณรู้ตัวว่ายังมีเส้นทางอีกยาวไกลที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมันต่างจากสโมสรอื่นที่หากคุณเก่งแบบลีโอคุณอาจกลายเป็นเบอร์หนึ่งของทีมทันทีซึ่งนั่นคือจุดที่อันตราย สล็อตยังชื่นชมทัศนคติของเอ็นกุมฮาแต่ก็ย้ำว่าบททดสอบที่แท้จริงคือการฝึกซ้อมเคียงข้างรุ่นพี่ระดับพระกาฬ ถ้าคุณต้องซ้อมและดวลกับปีกอย่างโมซาลาห์ โคดิกาโปและฟาริโกเกียซาทุกๆวัน คุณจะตระหนักได้ทันทีว่ามาตรฐานที่แท้จริงอยู่ตรงไหน เป้าหมายแรกคือไปให้ถึงระดับเดียวกันกับพวกเขาให้ได้ และเป้าหมายต่อไปที่ยากที่สุดคือการทำให้มันได้ อย่างสม่ำเสมอเหมือนที่พวกเขากำลังทำอยู่ นั่นคือสิ่งที่แยกระหว่างนักเตะที่ดีออกจากนักเตะระดับท็อป บทเรียนจากต้นแบบชั้นครู คำพูดของสล็อตไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ เพราะเอ็นกูโมฮามีต้นแบบมีชีวิตให้ศึกษาอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฟาเรโกเกียซ่าที่แสดงเห็นถึงพลังงานและการวิ่งแบบไม่มีหมดตลอด เก้าสิบ นาที หรือโมเมดซาลาห์ที่รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งการดูแลตัวเองนอกสนาม ทั้งเรื่องโภชนาการและวินัยในการฝึกซ้อม การต้องแย่งชิงตำแหน่งกับนักเตะเหล่านี้คือการตอกย้ำที่ดีที่สุดว่าหนทางสู่การเป็นตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังอีกยาวไกล แต่โชคดีที่ลีโอเอ็นกูโมฮาได้แสดงเห็นว่าเขามีทั้งพรสวรรค์และทัศนคติที่พร้อมที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้นนะฮะ เปิดใจแข้งร้อยล้าน ฟลอเรนเวียตเจาะลึกสาเหตุฟอร์มยังไม่เปรี้ยง เผยบทสนทนากับอาร์เนอ สล็อตถึงการปรับตัวที่ลิเวอร์พูล เปิดอกแบบลูกผู้ชาย เวียตเผยทฤษฎีฟอร์มฝืดหงแดงชี้แทคติกสล็อตสู่พลังจนหมดหลอด ฟลอเรนเวียตนะครับเพลย์เมเกอร์ค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงการต่อสู้เพื่อปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ พร้อมเปิดเผยบทสนทนาเชิงลึกกับกุนซืออาร์เนอ สล็อตและทฤษฎีที่ว่าทำไมฟอร์มของเขายังไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่เดอะคอปคาดหวัง แม้จะยังไม่ถึงกับล้มเหลวนะครับ แต่ดาวเตะทีมชาติเยอรมันก็ยอมรับว่าเขายังขาดความสม่ำเสมอในการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน โดยชี้ว่าความทุ่มเทอย่างหนักเพื่อตอบสนองแทคติกของสล็อตอาจเป็นดาบสองคมที่ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขาโดยตรง ดูที่สถิติการวิ่งก็ได้ครับ ผมมักจะอยู่หัวแถวเสมอ เพราะผมพยายามทำตามที่โค้ชสั่งทุกอย่าง เวียดเปิดใจ ผมทุ่มเทพลังงานมหาศาลไปกับการวิ่งพวกนั้น ดังนั้นพอผมได้บอลผมก็อาจจะรู้สึกว่าพลังงานมันหายไปแล้ว สล็อตตบบ่าให้ใจเย็นชี้ทุกอย่างต้องใช้เวลา เวียดเผยว่าอาร์เนอร์สล็อตเข้าใจสถานการณ์นี้เป็นอย่างดี และได้ให้กำลังใจเขา พร้อมอธิบายว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อร่างกายของคุณคุ้นชินกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีก ซึ่งหนักหน่วงกว่าบุนเดสลีกาอย่างเทียบไม่ติด สล็อตบอกว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นเองเมื่อคุณลงเล่นมากขึ้น ฟิตมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ถึงตอนนั้นพอได้บอลคุณก็จะมีแรงเหลือพอที่จะสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างเต็มที่ เขาเปรียบเทียบความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดว่าสมัยที่เล่นกับชาบีอลอนโซที่เลเวอร์คูเซ่นยังพอมีจังหวะผ่อนเกมได้บ้าง แต่กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกไม่สามารถพักได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว หัวใจนักสู้ผมไม่อยากได้ยินคำว่าให้เวลาแม้จะเข้าใจในเหตุผลทุกอย่างแต่เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งก็ยอมรับว่าเขาเริ่มอึดอัดกับคำวิจารณ์และคำแนะนำที่บอกให้เขาอดทนและให้เวลา ผมไม่อยากได้ยินคำว่าให้เวลาให้เวลาตลอดไปหรอกนะเขาย้ำผมพยายามทำให้ดีขึ้นทุกเกมแต่มันก็มีบ้างที่ผลงานไม่เป็นใจซึ่งในอาชีพผมมันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก อย่างไรก็ตามเวียตยังคงเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมและยืนยันว่าช่วงเวลาที่ยังลำบากนี้จะผ่านพ้นไปได้และประตูที่ทุกคนรอคอยจะมาถึงในไม่ช้า สถานการณ์ของผมมันอาจจะฟังดูแย่นะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้เล่นแย่เลยแค่ยังไม่มีส่วนร่วมกับประตูเท่านั้นแต่มันจะมาแน่นอนและเมื่อมันมาถึงทุกอย่างก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางเอง ก็เป็นกำลังใจให้น้องมันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมมาแน่นอนนะฮะอาจจะนัดเจอกับพาเลตก็เป็นไปได้นะครับสู่เด้อบักหลา ลิเวอร์พูลปรับทัพจัดชุดใหญ่เยือนพาเลตคาดสิบเอ็ดตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีก คาดตัวจริงหงส์อาร์เนอร์สล็อตนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเตรียมปรับทัพแบบยกชุดอีกครั้งในเกมเยือนคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ หงส์แดงนะครับใช้ผู้เล่นสำรองผสมดาวรุ่งในเกมเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพรอบสามช่วงกลางสัปดาห์นี้แต่สำหรับแมตช์ปะทะดิอีเกิลซึ่งเป็นเกมที่สองหลังพวกเขาเคยแพ้ในนัดชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์เตรียมจัดชุดใหญ่ลงเล่นเต็มสูบ แน่นอนครับว่าผู้เล่นตัวหลักของทีมจะกลับมาลงสนามครั้งสำหรับเกมในวันเสาร์นี้แต่ไม่มีฮูโกเอกิติแก่เนื่องจากติดโทษแบนหลังจากโดนสองใบเหลืองกลายเป็นใบแดงไล่ออกในเกมฟุตบอลถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดี ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นอาริซงเบเกอร์สำหรับตำแหน่งมือหนึ่งของทีมอาริซงเบเกอร์จะกลับมาประจำการเหมือนเดิมหลังปล่อยให้จอร์จี้มามัดดาชิลีได้โอกาสทำหน้าที่ในเกมคาราบาวคัพแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้น่าประทับใจแต่ไม่จอดเซฟสวยๆ สองถึงสาม ครั้งแต่ในเกมลีกต้องเป็นหน้าที่ของพ่อหมีเท่านั้น แผงแบ็กโฟร์ คอนเนอร์บาร์ลีย์อิบไรมาโกนาเต้เวอร์จิลฟันไดมิลานเคอร์เกต จากการที่เจมี่ฟิมปองนะครับเพิ่งลงสนามเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้โค้ชอาร์เนอร์คงจะเลือกปรับทีมด้วยการส่งคอนเนอร์บาร์ลีย์ลงสนามเพราะทีมต้องการความสดใสในการดวลกับพาเลซที่กำลังคึกสุดขีดขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กโกนาเต้กับฟันไดจะกลับมาประจำการเหมือนเดิมสำหรับแบ็กซ้ายแน่นอนว่าเคอร์เกตจะได้รับการลงเล่นหลังแอนดรูโรเบอร์สันไม่สามารถลงเล่นได้สองเกมติดต่อกัน คู่กองกลางไรอันกาเฟนแบงโดมินิกโซบอสไลตอนนี้ไม่มีนักเตะคนไหนในทัพหงแดงที่ฟอร์มคงเส้นคงวาเท่ากับกราเฟนแบร์การมีเขาคอยทำหน้าที่คุมเกมในแดนกลางทำให้จังหวะการเล่นของลิเวอร์พูลไหลลื่นในขณะเดียวกันก็คอยทำหน้าที่ที่คอยตัดเกมคู่แข่งได้เป็นอย่างดีส่วนอีกตำแหน่งโค้ชอาร์เนอร์ต้องตัดสินใจระหว่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์หรือโซบอสไลแต่หากพิจารณาจากผลงานในช่วงเวลานี้โซโบโดดเด่นมากๆที่สำคัญสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยส่วนแม็กกาน่าจะต้องรอโอกาสลงมาเปลี่ยนเกมในฐานะตัวสำรองมากกว่า แนวรุกโมเมดซาลาฟอเรนเวียตโคดิกโปสาวเดอะครับค่อนข้างเป็นกังวลเรื่องฟอร์มการเล่นของเวียตที่ยังไม่สามารถสร้างผลงานชั้นยอดออกมาได้เลย โดยก่อนหน้านี้นักเตะก็โดน drop เป็นตัวจริงในเกมชนะเอเวอร์ตันและเซาท์แฮมป์ตันแต่สำหรับเกมเยือนพาเลซเชื่อว่าจอมทัพชาวเยอรมันจะได้พิสูจน์ศักยภาพอีกครั้ง ส่วนอีกสองตำแหน่งโมซาลากับโคดิกโปจองสัมปทานฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตามลำดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักตำแหน่งนี้มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องเป็นอิซักหลังนักเตะเริ่มนับหนึ่งซัดประตูในนามแข้งหงแดงเลยแล้วแถมเอกิติเกตก็ติดโทษแบนด้วยขณะที่เฟเดริโกเคียซ่าซึ่งกำลังมั่นใจสุดเกียรติรอทำหน้าที่เป็น super sub หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากๆในเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ สล็อตโปรดฟังตำนานชี้หงแดงมีนิวลูก้าโมริตอยู่ในมือแล้ว อาร์เนอร์สล็อตและเหล่าเดอะครับนะครับได้รับสัญญาณเตือนครั้งสำคัญเมื่ออดีตดาวดังพรีเมียร์ลีกออกโรงชี้เป้าเพชรเม็ดงามในทีมลิเวอร์พูลที่มีสไตล์การเล่นถอดแบบมาจากลูก้าโมริตปรมาจารย์ลูกหนังของเรอัลมาดริดผู้สร้างบาดแผลกับแอนฟิลด์มานับครั้งไม่ถ้วนฟอเรนเวียตผู้มีเงาของโมริตทาบทับ แม้ชื่อของลูก้าโมริตจะเป็นฝันร้ายของลิเวอร์พูลจากการพาทีมราชชุดขาวยัดเยียดความปราชัยในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสองครั้งแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดตลอดกาลและตอนนี้ดูเหมือนว่าหงแดงอาจพบกับทายาทของเขาแล้วในตัวฟอเรนเวียต เดวิดเบลลี่นะครับอดีตปีกทีมชาติอังกฤษและอาร์เซนอลเป็นผู้จุดประเด็นนี้ขึ้นมาโดยกล่าวอย่างหนักแน่นกับทอล์กสปอร์ตว่าเขามองเห็นบางสิ่งที่พิเศษในตัวจอมทัพชาวเยอรมัน ก็คือผู้เล่นที่เหลือเชื่อมากๆเบลลี่กล่าวเขามีสัมผัสบอลแบบเดียวกันกับโมริตมีเลยทั้งการเคลื่อนที่และการ control บอล นักเตะแบบนี้คือศูนย์กลางของทุกสิ่งเมื่อเขาปรับตัวได้เมื่อไหร่เขาจะกลายเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์อย่างแน่นอน บทเรียนล้ำค่าจากตำนานความอดทนคือกุญแจสำคัญแม้เวียดนะครับจะเล่นในตำแหน่งที่เน้นเกมรุกมากกว่าแต่เทคนิคและความสง่างามในสนามของเขาสร้างน่าทึ่งและคล้ายคลึงกับดาวเตะชาวโครเอเชียอย่างไม่น่าเชื่อ ที่สำคัญที่สุดคือบทเรียนจากตัวของโมริตเองหลายคนอาจลืมไปแล้วว่าการเริ่มต้นของเขากับเรอัลมาดริดนั้นเลวร้ายเพียงใดเขาย้ายจากสเปอร์ในปี สองพันสิบสอง และถูกแฟนบอลโหวตให้เป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดแห่งปีของลาลีกา แม้จะยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินเวียตแต่ต้องยอมรับว่าฟอร์มของเขานั้นนับตั้งแต่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่คาดหวัง ดังนั้นหากประวัติศาสตร์ของโมริตคือเครื่องนำทางมันคือข้อความที่ส่งตรงถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าจงอดทนและให้เวลากับเพลย์เมคเกอร์คนใหม่ของพวกเขาแล้ววันหนึ่งผลลัพธ์อันหอมหวานอาจจะมาถึงเหมือนที่เบอร์นาบิลเคยรับมาแล้ว คำถามทิ้งท้ายคุณเชื่อหรือไม่ว่าฟลอเรนเวียตมีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนิวโมริตแห่งถิ่นแอนฟิลด์ได้จริง นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ